สวัสดีครับวันนี้ครับเดี๋ยวมาดูรีวิวนะครับตัว nissanalmera นะครับอันนี้เป็น คันสุดท้ายนะครับก่อนสุดท้ายนะครับตามแล้วครับ นี่นะครับลูกค้านะครับติดตั้งเป็นตัว Daylight นะครับ Blue Daylight White Daytime นะครับตรงนี้จะเป็น step นะครับสีฟ้า warm ก่อนนะครับไปเลี้ยวครับ พร้อมกับ step ไฟเลี้ยววิ่งนะครับเช่นเคยนะครับตัวนี้เป็น planning นะครับติดครับ ไปนี่ครับ โอเควงแหวนเย็นตานะครับไฟต่ำครับ มาพร้อมกับโปรเจคเตอร์นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ by LED Laser นะครับสูงครับ เป็น by LED Laser นะครับสูงต่ำในตัวนะครับ นี่เป็นแสงข้างนอกแล้วปล่อยครับ เป็นคัตออฟที่คมมากครับสูงครับ ปล่อยครับ ชัดเจนครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ PD Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับสวัสดีครับ